ดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูไอช่องนี้นะครับ Stupid Buffalo Tom and Jerry Cheese ช่องนี้ครับ ดูนะครับ
เกมขยะ
จริงมันทำคลิปได้แบบมากเลยเนาะ มันทำคลิปได้แบบปยออ่ะ ในนี่นี่พวกเสลอเป็นติ่งกังๆอะไรนี่อีกแล้ว อันนี้น่าจะรู้จักกันน่าจะเห็นอันนี้เยอะละ อะไรของมันวะ นี่มันของไอ้แก๊งควายโรบูทนี่
ดอกทอง
มันด่าทอมแอนเจอรี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะจดชื่อมันไว้ก่อนนะครับ คนต่อไปนะครับ พวกหมาไม่แดกปัญญาอ่อนขยะ YouTube นะครับ ช่องนี้นะครับ เออ มันก็ทำคลิปคล้ายๆกับไอ้ช่องเมื่อกี้แหละ แล้วมันด่าใครบ้างเนี่ย ด่าคุณอาร์มอีสิบสองครับ ด่าคุณคอนนี่นะครับ เอ่อ ด่าคุณวัดเดอะนะครับ
บอกว่ายัง
อะไรของมันวะ
ดอกทองโทไอ้
แล้วมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรวะไอ้แก๊งควายโรบูทดิ มึงเกี่ยวเหี้ยอะไรของมึงวะนี่เหี้ย ไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป พูดถึงทีหลังแล้วกัน เฮ้ย คือมันด่าคลิปของคนขี้ริวนะครับอันนี้
ทองช่างยัดไอ้ชัดที่พายแต่หัวชาติฟ้า
เนี่ย มันด่าคลิปของคนขี้ริวนะ มาดูกันว่ามีเม้นอะไรบ้าง คุณคอนนี่นะครับ บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ ตอนนี้กูเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วมันจำได้อะ เพราะจำชื่อมึงได้สารแหน่เก่งแก๊งควายโรบอทมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไม่ได้คุยกับมึง เสือกไม่ต้องพูดกับมึง ไม่ได้คุยกับมึงนะ ช่วงนี้ เขาคือคนดี อืม กูด่ากลับได้แล้วได้ ส่วนไอ้เทเลทองทองเลเวลหกเก้านะครับ พวกหนุนสันหลังจากวัดอังกฤษ ไอ้ เจอหลายช่องเลย ต่อไปนะครับเทเททอมทอมเลเวลหกเก้า ไอ้นี่ก็ทำคลิปเหมือนกันเป๊ะ อีสานเท่ากับขยะ คนอีสานเกี่ยวยังครับ ผมไม่ใช่คนอีสาน ผมไม่ใช่คนอีสานครับ ผมเป็นคนเหนือนะ แต่ผมพูดอีสานนิดหน่อย มา หุบปากไป อันนี้นะครับ คือผมแปลไปได้นะ มันแปลว่าหุบปาก นะครับ อืม แปลไปยังไงวะ เป็นคนอีสานแล้วหนักหัวพ่องดิ ไม่ต้องสนใจครับเขา ทีมโฟร์เทสสองแฮชแท็ก ช่องนี้มันโคตรเด็กสามขวบทำก็พวกขยะเหมือนกัน บอทพวกข้ามันโหดกว่าพวกเองนะ เหลือน้ำมันเกี่ยวเหี้ยอะไรของมึงวะเหี้ยเลยปะดูหน้า ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะไอ้แก๊งควายระบุนะมึงไปดูดิไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแก๊งควายระบุเนี่ยมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรมึงเนี่ย เออมึงเกี่ยวอะไรวะ ไม่เกี่ยวอะไรเลย เด็กน้อยทั้งสองลุง อะไรวะนะ อืม ในการเล่นอะไรบลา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 แอคแท็ก คนนี้ก็คือแบบเอาทุกอย่างปล่อย โจมตีอ่ะ เป็นอะไรไปแล้วครับรีพอร์ตเลยได้จบจบ เมนกันแอคแท็ก เอฟ สิบหก Attack Rocket Attack All Tank Army Attack Tank Attack มันดูบลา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  นี่นะครับ เป็นเอาเพลงชาติเขมรนะ โอ้เด คุณภาพก็อี โอ้ เอาอีกแล้วครับ ไป ขุดช่องแล้วไม่ดำดิ่งว่ะ บะดำดิ่งจัดอะ แล้วดูคนเหม็นครับ ผมเจอไอ้พวกหลุมหลุมแกะคนขยะละ หลุมบ่อขยะมันอยู่ในช่องพวกนี้นี่เอง อยู่ในบ่อขยะเหมือนกันนะ ก็คือแบบ แล้วดูมันดูเม้นดิร้อยห้าสิบสามเม้น อันนี้สองร้อยสิบสองเม้น โอ้โห โทษต่อไปครับ อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้เขามีเขาปรับตัวแล้วนะ แต่พอเจอคนเลื้อนๆแล้วมันจะมีแบบลำดิ่งคนเลื้อนอีกอะ พวกคนเลื้อนอะภาษาเพลงคำเอ็นเนี่ย นี่นะครับไอ ซีเฮดครับ นี่ อันนี้ใครวาดวะเนี่ย อันนี้กูไม่ได้วาดนะครับ นูบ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  นูบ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 บลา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 อืมนูบเยอะมาก มันปิดช่องไป มาอีกแล้วนะ มันตามไปทุกที่ที่พี่คนนี้เขาอยู่อยู่เลยอะ อืมพี่สล็อตนะ พี่สล็อต คุณสล็อตนะครับ แม่ ช่วงนี้ทำไมมันมีแต่ช่องขยะวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ มาครับแค่นี้